สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ และผมขอขอบคุณ FC ส.โรจน์อุบลที่ได้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และติดตามส.โรจน์เมืองอุบลผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากน้องได้พักผ่อนเต็มที่ <coughs> ที่บ้านหนองคู อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ น้องก็เตรียม เดินทาง ที่จะไป เปิดวง สาวน้อยสอง ที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ก่อนที่น้องไป ก็ได้มี พ่อช้างหรือศรีสะเกษสร้างบ้าน มาให้ มาลัย แก่น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ที่จะเดินทางไปเปิดวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันที่ 31 สิงหา 67 คือวันนี้ และน้องเดินทางไป น้องก็จะขึ้นรถแห่ ของเสี่ยอาร์มเพื่อจะได้ไปร้องเพลงบนรถแห่ของเสี่ยอาร์ม ก่อนที่จะถึงตกเย็นน้องก็จะได้ขึ้น เป็นศิลปินรับเชิญที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้ สำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้นำเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋ง ไป จำหน่ายด้วย ที่รถแห่ของเสี่ยอาร์ม สำหรับ คลิปนี้ส.โรจน์อุบลขอฝากคลิปไว้แค่นี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับผมด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ